สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ผมมา มหาสารคามอำเภอวาปีปทุมนะครับที่ตำบลงัวบาแห่งนี้นะครับก็มาถึงเนี่ยก็มาเจออาชีพอาชีพหนึ่งซึ่ง น้อยคนที่จะทำได้แล้วก็น้อยคนที่จะได้เห็นนะครับคืออาชีพการทำเครื่องดนตรีหรือการทำกลองนะครับเครื่องดนตรีหรือทำกลองเนี่ยเราเราดัดดัดแปลงมามาจาก สินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรนะครับอย่างนี้ก็เป็นพวกไม้ไม้ยางพาราอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีหนังนะครับแล้วก็มีสิ่งอื่นๆอีกมากมายนะครับ ผมจะพาไป เยี่ยมชมนะครับเจ้าของโรงงานนี้นะครับซึ่งท่านเป็นใครนะครับผมจะพาไปนะครับตามมาครับ สวัสดีคร
อ๋อสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนกันเลยบางกอก
บ สวัสดีครับ อ่า อ่าผมมาจากกรุงเทพนะครับ
ครับ
อ่ามาแวะนะอ่ามามาชมอ่าทั้งเรื่องการเกษตรและก็เรื่องอาชีพนะครับ
อ๋อครับครับ
อ่าในโครงการเยี่ยมบ้านบุคคลต้นแบบ
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าผมเห็นอ่าคุณตา อ่าทำตรงนี้แล้วสนใจมาก
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตให้คุณตาแนะนำตัวนิดนึงก่อนว่าคุณตาชื่ออะไร
อ๋อผมอ่าผมก็ชื่อฉลวยดาวเรืองครับ
ครับคุณตาฉลวยดาวเรืองนะครับ
ครับครับครับ
มีอาชีพทำเครื่องดนตรีนะครับเราเรียกว่าเครื่องเครื่องกลอง
อ่าเป็นพวกอ่าอ่าอ่าเป็นพวกอะคูสติกครับเป็นพวกอ่าแทมเบอรีนเป็นพวกเครื่องเคาะดีกว่า
อะคูสติก เป็นเครื่องเครื่องเคาะนะครับ
ครับอ่าครับ เป็นเครื่องเคาะ
จริงๆแล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อถ้าอ่าอ่าถ้าบอกว่าตั้งแต่มามาทำธุรกิจตัวเองก็คือประมาณสิบอ่าสิบปี
ตั้งแต่เข้าวงการ ครับ
อ่าสิบปี
ประมาณสิบปีแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ถ้าคิดตั้งแต่เริ่มนี่ประมาณกี่ปี
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มนะ อ๋อสี่สิบกว่าปีครับสี่สิบเจ็ดอยู่อยู่อ่าเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหนุ่มอยู่
สี่สิบกว่าปี ครับ
<laughs> อายุสิบแปดปีครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็หกสิบสี่อ่ะ
ท่าน ท่านผู้นี้นะปัจจุบันอายุหกสิบสี่ปีเห็นไหมหนุ่มมากเลย
ครับอืม
นะครับ มีประสบการณ์ทำอุปกรณ์พวกนี้มาสี่สิบกว่าปี นะครับสี่สิบกว่าปี
ใช่ใช่ครับ ก็เอาเอาเป็นว่ารู้จักเขามาสี่สิบกว่าปีก็แล้วกัน
นะครับ ครับเนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นเวลาเราไปดูดนตรีเขาตีกัน
ครับ <laughs> อ่าอ่าอ่าในยุคก่อนก็โอเค
นะครับนี่แหละครับ
รุ่งเรืองอยู่ครับ
อ่าอ่าช่างที่ทำกลองในประเทศไทยเนี่ย ถ้านับตัวกันจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่าน นะครับแต่ท่านนี้น่าจะเป็นหนึ่งในห้าคนแรกของประเทศไทยไหม
อืมก็ก็ยังไม่แน่ใจนะแต่แต่ก่อนเนี่ยไปอยู่กับเจ้านายเก่าอะนะเอ่อตั้งแต่อากงอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดก็คงตอนนั้นโรงงานไม่มีไม่กี่โรง
ครับผมครับนี่นะฮะอ่าเป็นเป็นกลอง
อ่าใช่ใช่ก็พัฒนาการมาเรื่อยๆตั้งแต่ก็อ่า มามาเรื่อยๆดีกว่า
นะครับเราทำเราเราทำนะฮะเนี่ยมาดูนะฮะว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> มันเป็น handmade อะส่วนมากไม่มีเครื่องจักรเครื่องอะไรมากมาย
อ่า นี่คือ handmade นะฮะ
อ่าใช่อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุดของอ่าอ่าของเด็กนะครับชุดของผู้ใหญ่ก็มีชุดของเด็ก
นะ แต่ว่าเล่นจริงได้นะครับเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยเขามีเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อได้ครับได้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  ได้ อ่าอันนี้เอ่อจะลูกแซค
ชาวบ้านเรียกว่าลูกซัด
มาลาคา
อ่า
ยามันโตตัว
แล้วเวลาทำสีสีแล้วสวยไหม
อ่าก็เอ่อครับครับ
โอ้สุดยอดต่างกันเยอะเลยนะฮะ
อืม
นะครับ
ก็ก็
อ่า อันนี้ก็เป็นอันใหญ่
เพิ่มมูลค่าใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นใหญ่ขึ้นมาขออนุญาตนะครับ
เพราะว่าเรา
อ่าโอ้
เอ่อแค่นี้
นะครับ
ชุดนี้แค่นี้ก็มีตัวนี้ตัวตัวนี้ก็ไปได้เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลองมือธรรมดาทั่วไป
เป็นกลองมือนะฮะ
ใช่ครับที่ที่ที่ ก็ก็ อ่าอันนี้เราไม่มีฮาร์ดแวร์แต่เราสามารถทำฮาร์ดแวร์ข้างในได้เพื่อที่จูนเสียงได้อะไรอย่างนี้ครับ
นะครับ ครับ อ่าทราบว่า
ก็คิดว่าเป็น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 
อ่าทราบว่าคุณตาเนี่ยความเป็นจริงเนี่ย
เป็นเป็นคนแรกดีกว่าที่ที่มาทำจูนเสียงตรงนี้ได้แล้วก็เราเราไม่มีฮาร์ดแวร์ที่จะจูนเสียง
อ๋อครับครับครับ
แต่เราสามารถที่จูนเสียงได้นิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากอะครับ
เราจูนเสียงได้นะ
ใช่ครับ
ครับผม
คือส่วนมากทั่วไปอะมันต้องมีฮาร์ดแวร์มีอะไร
ครับครับ
ถึงจะจูนหนังได้ขึ้นหนังได้แต่ของเราเนี่ย
ฮะ
ตั้งเสียงจากด้านในบังคับหนังให้ขึ้นบน
ครับผม
ปกติถ้ามีฮาร์ดแวร์ก็คือเอาหนังเนี่ยลงข้างล่าง
ครับ
แต่เราก็เลยย้อนกลับไปเป็นเป็นเอาหนังขึ้นข้างบน
คราวนี้อ่าถาม ตลาดที่คุณตาทำส่งเนี่ย อ่าใครให้ใครบ้างครับตอนนี้
อ๋ออ่าอันนี้เป็นเป็นความลับหน่อยได้ไหม
อ่าเป็นความลับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อส่วนมากก็เป็น
อ่า มีมีมีที่ที่ส่ง
ใช่ครับใช่ใช่
ทำทำแล้วก็จะมีที่ที่รับไปที่ที่ส่งไป
อ่าใช่ครับครับ อ่าได้
นะครับอ่าแล้วก็อันนี้อ่าอ่าอีกอันหนึ่งอ่า
ก็
ที่ที่เราผลิตได้เนี่ยมีถึงกลองชุดไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่มี
เราไม่ทำกลองชุด
ส่วนส่วนใช่ครับ
ฮะแต่ว่าเราเราทำพวกนี้
เอ่อพวกเอ่อกองชุดดุริยางค์ก็คือเป็นโรงงานเก่าโรงงานเพื่อนอยู่
อ๋อครับครับครับ
ครับก็พวกดุริยางค์วงโยอะไรพวกนี้มีหมดครับ
ครับครับครับ
คือครบเซตเลยไอ้โรงงานเก่าที่ผมออกมาเนี่ยก็คือเอ่อเรายังเอ่อเป็นเอ่อเครือข่ายกันอยู่
ฮะ อ่า ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราเอ่อถ้ามีคนสนใจเอ่อเครื่องดนตรีแนวนี้อยากจะติดต่อซื้อคุณตราโดยตรงนี่สามารถทำขายได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ได้ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับอ่าช่วยช่วยบอกพิกัดหน่อยได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
อ๋อก็อ่าปักหมุดไว้ที่ตำบลงัวบาคือเอ่อบ้านหนองคูครับ
บ้านหนองคูตำบลงัวบาหมู่อะไรนะครับ
ใช่ครับ หมู่แปดครับ
หมู่แปดนะครับติดต่อ
ใช่ครับ อ่าติดต่อลงกองเลยล่ะครับมันจะมีอ่าอยู่ใน
คุณ ลงกลอง ของคุณตาฉลวยดาวเรือง
ใช่ครับใช่
ถามหาตาหลวยตาหลวยนี่รู้จักกันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าอ่าเข้ามาในเขตตำบลนี้ก็คง
อ่าตาหลวยทำกลองนะฮะ
ใช่ครับ
ตาหลวยทำกลองนะครับ อ่า
อ่าได้อยู่ครับโอเค
ครับเบอร์เบอร์โทรมีไหมครับเบอร์โทร
อ๋อมีมีครับเบอร์โทรอ่าศูนย์แปดศูนย์
อ่าบอกได้ไหมครับ
สี่สองเก้าสามศูนย์สามสามครับ
ครับนะครับ
โอเค
ก็ถ้าท่านใดสนใจ
<laughs>
นะครับติดต่อกันได้
ครับเป็นตัวแทนก็ได้เป็นร้านค้าร้านปลีกก็ได้หมดครับอ่าแต่ถ้ายิ่งในเขตเอ่อใกล้ๆของคุณตานี่ก็คือก็เอ่อราคาขนส่งก็น้อยลง
อ๋อครับครับครับ ครับผมครับ
ใช่ครับ
อ่าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
นะฮะก็ที่ให้มาเยี่ยมให้มาชมนะครับ
ครับได้ครับยินดีครับยินดี
แล้วอ่าผมขออ่ามีโอกาสขอโอกาสมาเยี่ยมอีกนะครับสวัสดีครับ
ครับได้ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ